สวัสดีครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ มีผลิตภัณฑ์ดูแลดวงตาเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว หลายๆคนก็สงสัยว่าแต่ละอย่างเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ผลิตภัณฑ์ดูแลดวงตาเนี่ยนะครับ หลายๆอย่างเนี่ยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยวิตามิน A บิวเบอรี่โกจิเบอรี่ และก็ลูทีนนะครับ แต่มีผลิตภัณฑ์ดูแลดวงตานะครับ ที่ชื่อว่า AERA Lutein Complex เนี่ยนะครับ แตกต่างจากหลาย ๆ เจ้าเลยก็คือ เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลดวงตาที่มีสารสกัดถึง สิบแปด ชนิดเลยด้วยกัน ใน สิบแปด ชนิดนั้นนะครับ มีลูทีนซีแซนทีนที่เป็นลูทีนซีแซนทีน free form ของฟอร์โกประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็มีโกจิเบอรี่นะครับบิวเบอรี่ที่ช่วยในการสร้างน้ำตาลดการเกิดต้อ นะครับ ซึ่งเป็นต้อลมต้อเนื้อต่างๆนะครับ ยังมีราสเบอรี่ แล้วก็ บรอกโคลีนะครับ ซึ่งช่วยลดการเกิดต้อกระจกได้ด้วยนะครับ อีกทั้งยังมี วิตามิน เอ ที่ทำให้เรามองเห็นในเวลาคืนมองเห็นได้ชัด นะครับ นอกจากจะบำรุงดวงตาแล้วนะครับ ซึ่งการรับภาพของเราเนี่ยจะไปแปลงสารหรือไปแปลงภาพที่สมอง ในรู AERA Lutein Complex เนี่ยเราก็ได้ใส่ตัวบำรุงสมองไปด้วยไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี สอง บี หก บี สิบสอง นะครับ แล้วก็วิตามิน อี ซึ่งสามารถช่วยบำรุงสมองทำให้เราเนี่ยรับภาพแล้วไปแปลงที่สมองเนี่ยทำให้เราเห็นภาพเนี่ยชัดเจนขึ้น นะครับ ซึ่งนะครับ ในผลิตภัณฑ์ AERA Lutein Complex เราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายมาแล้วกว่า สาม ปี มีผู้บริโภคเนี่ยนะครับ ที่ทานแล้วนะครับ มีความพึงพอใจและดีขึ้นเนี่ยกว่า หนึ่งหมื่น รายด้วยกัน นะครับ วันนี้นะครับ ผมเนี่ยเลยมาแนะนำ AERA Lutein Complex เนี่ยให้กับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องของจอประสาทตาเสื่อมนะครับ ต้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นต้อเนื้อต้อลมต้อกระจก แล้วก็มองไม่เห็นแสบตาแพ้แสงน้ำตาไหลนะครับ แค่ AERA Lutein Complex นะครับหนึ่งเซตเท่านั้นนะครับ ก็จะทำให้อาการเหล่านี้ดีขึ้นได้ครับ